ที่รับผิดชอบคดีของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบังมาสรุปรายละเอียดทั้งหมดที่ได้สั่งการไปแล้วก็เขาก็ไปทำงานมีการตรวจค้นแล้วก็รวบรวมหลักฐานมาหลายส่วนนะครับแต่เนื่องจากว่าเหตุมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับวงเงินที่หายไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยก็เยอะนะครับแล้วก็มีหลายบัญชีที่เกี่ยวข้องตอนนี้กำลังไล่ย้อนจนถึงปี ห้าหก ห้าห้า อยู่ แล้วก็มีผู้ที่เกี่ยวข้องพอสมควร แล้วก็เส้นทางการ เคลื่อนไหวของเงินอย่างที่ท่านเห็นในชาร์ตนะครับแต่ขออย่าเพิ่งเปิดเผยนะครับก็จะมีเรื่องของ คนที่เกี่ยวข้องเป็นจำนวนมากแล้วก็บางคนเนี่ย ก็มี องค์ประกอบความผิดเข้าข่ายที่จะสามารถออกหมายได้แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ยังไม่สามารถจะบอกได้ว่าเป็นใครแต่กำลังขอหมายอยู่ อาจจะมีอีกสักกลุ่มหนึ่งที่ที่จะจำเป็นต้องออกหมายจับครับ
ประมาณประมาณกี่
สองสามท่านครับ
สองสามท่านนี้เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวข้องกันยังไง
ก็ขอขอเป็นเรื่องของยังยังยังปิดลับอยู่นะครับเดี๋ยวค่อยบอกทีนึง
ตอนนี้ในในเรื่องของการตามตัวเงินนะครับมันมีความคืบหน้าอย่างไร
ก็อย่างที่ผมหนักใจเนี่ยวันนี้ที่มาคุยกันประเด็นหลักก็คือว่าเราจะรีบดึงบัญชีทั้งหมดออกมาให้ได้เนื่องจากว่ามันเกิดมานานแล้วแล้วก็บัญชีก็มีผู้เกี่ยวข้องเยอะมากบัญชีลงไปเป็น เป็นโยงใหญ่แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยก็ดีใจตรงที่ว่าเมื่อบัญชีลงไปเนี่ยมีตัวคนเสมอหมายความว่าเรารู้คนคนเป็นคนจริงเกือบทั้งหมด ก็สามารถจะตามตัวคนมาแล้วก็มาไล่เรื่องของทรัพย์สินต่างๆได้
แล้วแล้วตัวเงินเนี้ยส่วนใหญ่อยู่ที่ไหน
กระจายครับก็อย่างที่บอกแล้วมีมีวงกว้างมากแล้วก็หลายหลาย เกินกว่าสิบคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องเอามาดูว่าทั้งหมดมันไปไหนแต่แต่ยังดีที่ว่าคนที่ลงไปเนี่ยอย่างที่บอกมีตัวตน
เบื้องต้นมีการอายัดเงิน
มีอัดไปบ้างนะครับแต่ว่าได้ไม่เยอะเท่าไหร่
คาดว่าจะมีการออกหมายจับที่เหลือได้
ก็พยายามขยายผลอยู่แต่เบื้องต้นนี้ก็มีสักสองสามท่านที่อาจจะต้องออกหมายจับได้ครับแล้วก็คงจะจับมาเพื่อจะมาขยายผลต่อว่าเงินที่เอาไปเนี่ยหลังจากหลังจากที่ไปที่บัญชีเขาแล้วเนี่ยมันไปที่ไหนต่อ
ทางคุณอภรให้ปากคำอะไรที่เป็นเป็นประโยชน์
ก็เป็นประโยชน์บ้างแต่ยังไม่มากนักเดี๋ยวผมต้องต้องคุยกันรายละเอียดอีกทีหนึ่งคือบางครั้งเราต้องมีหลักฐานมายันก็ถึงจะรับรับเพิ่ม
กับกรณีที่มีผู้ต้องหาที่ออกหมายจับและหนีออกนอกประเทศไปจะมีการประสานยังไงบ้าง
กำลังประสานอยู่ครับ
แล้วมีอีกคนหนึ่งเห็นว่าที่หนีไปเนี่ยพอทราบไหมครับว่าอยู่ที่ไหน
เอ่อกำลังตามตัวอยู่นะครับกำลังตามตัวอยู่หมายถึงเกียรติศักดิ์ใช่ไหม เมื่อกี้เมื่อถามน้องก็ถามแล้วกำลังประสานงาน
ก็ที่ฮ่องกงอีกคนหนึ่ง
ฮ่องกงไงครับ ขอบคุณครับ